สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ การงาน ช่วงนี้ค่อนข้างมีอุปสรรค ทำงานเหนื่อย เจองานหนัก อาจจะได้รับมอบหมายให้ทำงานใหญ่ หรืออาจจะต้องรับผิดชอบงานมากกว่าเดิม ขอให้อดทนกับสถานการณ์ช่วงนี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะผ่านไปได้ และที่สำคัญงานหนักๆเหนื่อยๆแบบนี้ มันจะนำมาซึ่งความก้าวหน้าในอนาคต คนที่เป็นเจ้านายหรือคนที่เป็นหัวหน้า เขาอาจจะเห็นความสำคัญของเรา และมีโอกาสที่จะโปรโมทเรา ส่งเสริมให้ก้าวหน้าในหน้าที่การงานได้ค่ะ การเงินค่อนข้างดีค่ะ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับคำพูด การแสดง สามารถใช้คำพูดให้เกิดประโยชน์จะปังมากๆเลยนะคะ ความรักสำหรับคนมีคู่ ดีค่ะ แต่ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องนิดๆหน่อยๆ ที่มันมีความรู้สึกว่าเขาพูดไม่หมด เหมือนเขาปิดบังอะไรเราอยู่นะคะ หรือตัวเราเองก็ได้นะคะ ที่มีเรื่องปิดบังอยู่ค่ะ ความรักสำหรับคนโสด มีโอกาสมีคนเข้ามาพูดคุย แต่ดูเหมือนว่ามันไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ การที่เขามาคุยเหมือนมีเจตนาอะไรที่แอบแฝงอยู่ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องดูดีๆนะคะ สุขภาพ ระวังเรื่องของการใช้สายตา การล้าของสายตา ถ้าคนที่ทำงานออฟฟิศอยู่ ก็ระวังนะคะ การที่เราจ้องหน้าจอคอมพิวเตอร์นานเกินไป จะทำให้สายตาเรามีปัญหาได้ค่ะ ส่วนใครที่เป็นผู้หญิงให้ระวังเรื่องของก้อนเนื้อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นที่หน้าอกหรือที่มดลูกนะคะ ก็ให้ไปตรวจสุขภาพกันด้วยนะคะ โชคลาภ โชคลาภไม่มีค่ะ ถึงมีก็จะมีน้อยมาก เสี่ยงดวงอาจจะยังไม่คุ้มเสียนะคะ เลขนำโชคของคุณคือเลข 4 และเลข 7 ค่ะ